วิธีตัดใจจากคนมีเจ้าของหนึ่งนะคะ นึกถึงใจเขาใจเราเรื่องแบบนี้นะคะ เป็นเรื่องของความรู้สึกที่ยากที่เราจะควบคุม แต่ถ้าคุณลองคิดถึงอีกฝ่ายหนึ่งนะคะว่า ถ้าคุณเป็นฝ่ายนั้นแล้วมีคนมาแย่งคนรักคุณไป คุณจะรู้สึกเสียใจและเจ็บปวดทรมานมากแค่ไหน ดังนั้นนะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่มีจิตสำนึกดีพอ คุณจะรู้ว่าการทำลายความรักของคนอื่นเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดีและไม่ควรทำนะคะ ข้อ 2 ตัดไฟตั้งแต่ต้นลม ถ้าบังเอิญนะคะ คุณได้ไปมีความสัมพันธ์กับคนที่มีเจ้าของแล้ว ตอนแรกเนี่ยคุณไม่รู้นะคะ มันก็ไม่เป็นไร แต่พอคุณรู้แล้วเนี่ย คุณควรที่จะหยุดความสัมพันธ์ในทันทีนะคะ คุณควรที่จะตัดไฟตั้งแต่ต้นลม ทำยังไงก็ได้นะคะ อาจจะพูดคุยกับคนนั้นว่า คุณอยากจะจบความสัมพันธ์ เพราะมันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ดี และเป็นความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน หรือว่าหายเข้ากลีบเมฆไปเลย ไม่ให้เขา